So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night, I am feeling alright. Now I got you and I want. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night, I'm feeling alright. Now I got you and I want more.
จากโครงการประกวดอีซูซุไลฟ์ปังดังระเบิดนะครับซึ่งได้ให้โจทย์พวกเรามานะครับ เกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอนำเสนออำเภอตัวเองนะครับ เราทางข่าวคนไผ่เองหรือทางทีมงานเราเองนะครับ ก็ได้มีความคิดนะครับ ที่จะนำเสนอกับเกี่ยวกับอุโมงค์ต้นไผ่ จุดนี้นะครับ ซึ่ง ในอนาคตนะครับ คาดว่าน่าจะเป็น อุโมงค์ต้นไผ่ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง ด้วยความยาวแล้วก็เกือบ 900 เมตรนะครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณนะครับ ทางเข้าพุทธมูลนิธินะครับ หรือในพุทธมูลนิธิกม.18 นะครับ หรือทางเข้าจะอยู่ปตทนะครับ ก็ ฝากให้พี่น้องนะครับในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ฝากติดตามที่นี่ด้วยครับ เพราะว่า วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากน้องปิมเทอร์โบนะครับ หรือปิมโปรเทมเฟียนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับได้มีอัลบั้มใหม่ออกมาแล้วนะครับ ซึ่ง ออก YouTube ไปแล้วนะครับ1หรือ2เพลงผมก็จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้ว เรามาถามน้องปิมกันดีกว่าครับ
ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ น้องปิ่มชุติมานะคะ หรือปิ่มโพธิ์เกียนค่ะเจ้าของผลงานเพลงแล้วแต่นะคะ วันนี้ก็ได้เป็นเกียรติที่พี่โมนะคะ ได้มา ชวนให้มาเที่ยวอุโมงค์วัดไผ่
อุโมงค์ต้นไผ่ครับน้องปิมอุโมงค์ต้นไผ่ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยในอนาคตต้องว่าอย่างนี้
ใช่ไหมคะ อ๋อ อนาคตใช่ไหม
ใช่ครับเพราะน้องปิมก็เป็นศิลปินนักร้องก็เหมือนกับคนบ้านไผ่นะครับ ซึ่งก็ ผลงานก็เยอะเดี๋ยวน้องปิมมีผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้มีผลงานที่ปล่อยไปล่าสุดก็คือเพลงแล้วแต่นะคะ ปีใหม่นี้ก็จะมีอีกผลงานเพลงกำลังจะปล่อยฝากติดตามทางช่อง YouTube ปิ่มเทอร์โบ Channel ด้วยนะคะ
ขอละลาบละล้วงครับทำไมไม่ปล่อยทีเดียวครับ
ถ้าปล่อยทีเดียวมันก็ไม่ใช่เป็นซิงเกิลสิคะพี่
อ๋อครับ วันนี้น้องปิมมา ที่นี่นะครับน้องปิมเห็น อะไรในอนาคตครับ
คิดว่าอนาคตนะคะ คงจะเป็นแบบ อุโมงค์ไผ่ที่แบบคงจะสวยมากอะค่ะ แล้วที่แน่ๆคือที่ได้ยินมาก็คือจะ ยาวกว่าอุโมงค์ที่นครนายกใช่ไหม
ใช่ครับตรงนั้นอยู่ที่วัดป่า วัดสิรินธรนะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
อ๋อ
ซึ่งสถิติเดิมน้องปิมได้ยินมาเท่าไหร่ครับ
ประมาณว่า300 เมตรมั้งคะที่ได้ยินมา
อ๋อใกล้เคียงครับ แต่ที่นี่ก็เกือบ900 เมตรนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับ ก็แน่นอนนะครับจะ โครงการเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มได้ช่วงประมาณเดือนสิงหาของปี61นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับโครงการดีๆนะครับ จากอีซูซุไลฟ์ปังดังระเบิดนะครับ ที่
โห
ทำให้เรานะครับได้มีโอกาสนะครับ ได้นำเสนอนะครับ แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอบ้านไผ่อีกที่หนึ่งนะครับ ในอนาคตนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
If they alright, baby, can we still shine? Tell me that we'll be fine. Always in the love. Yeah. What if they alright? Still shine. Tell me that we'll be fine. Always in the love. What if they alright, baby? Can we still shine? Tell me that we'll be fine. Always in the love.